ธรรมะโอสถสำหรับผู้ป่วย เขียนโดยพระอาจารย์เอนก ฐานิสโร บทที่ 4 เริ่มการปฏิบัติ หลังจากเรารู้และทำความเข้าใจในการปฏิบัติแล้ว ก็ให้เราเริ่มต้นการปฏิบัติได้เลย โดยดูจากผังลำดับขั้นตอนการปฏิบัติธรรม ในขณะที่เรายังนอนป่วยอยู่ ดังนี้ ข้อที่ 1 ฝึกทำสมถกรรมฐานเบื้องต้นก่อน และเตรียมจิตทำวิปัสสนา 2. ฝึกหัดทำความรู้สึกตัวในการรู้กาย และต่อมาจะเริ่มดูจิตที่หนีไปคิด 3. ฝึกจิตตั้งมั่นเป็นจิตผู้รู้ 4. ฝึกการแยกรูปแยกนาม จะได้เห็นว่ากายส่วนหนึ่ง จิตอีกส่วนหนึ่ง 5. ฝึกเห็นกายส่วนหนึ่ง เวทนาปวดอยู่อีกส่วนหนึ่ง 6. จิตเห็นไตรลักษณ์ของรูปและนาม 7. จิตรู้จิตเป็นอรหัตตมรรค 8. พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ จึงจะเข้าสู่ความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง อุบายในการคลายกังวลเบื้องต้นก่อนการปฏิบัติ เวลาที่เราเจ็บป่วยนั้น มันจะไม่เจ็บป่วยเฉพาะแต่ร่างกายเท่านั้น ทางจิตใจมันก็คอยจะผสมโรงป่วยไปด้วย จิตใจมันจะพลอยหงุดหงิดกังวลสารพัด ทั้งเรื่องว่าเมื่อไหร่จะหาย ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ฉะนั้นเบื้องต้น เรามีอุบายเล็กๆในการคลายความกังวล คลายความหงุดหงิดเบื้องต้นไปก่อนดังนี้ 1. เรายอมรับก่อนเลยว่าเราป่วยแล้ว การยอมรับออกไปตรงๆจะทำให้เราไม่ทุกข์มาก ความทุกข์เกิดจากการที่เราไม่อยากป่วย วงเล็บวิภาวะตัณหา แต่กายเขามาป่วยเราจึงเกิดความทุกข์ขึ้น การยอมรับการป่วยครั้งนี้ว่า อาจจะเกิดจากกรรมเก่าก็ได้ การป่วยครั้งนี้ ขอให้ถือเป็นการใช้หนี้เก่า ที่เราเคยค้างเขาไว้ ใช้หนี้หมดไปก็กลับจะมีส่วนดี ไม่ต้องไปใช้หนี้กันต่อไปภายภาคหน้า ฉะนั้น ดีแล้วที่เราป่วยครั้งนี้ เราจะได้ใช้เวลาที่ป่วย ทำประโยชน์ต่อไป การทำใจแบบนี้ก็จะทำให้เราทุกข์ใจน้อยลงไปได้ 2. ใช้ร่างกายที่ป่วยนี้ มอบถวายเป็นพุทธบูชา เอาร่างกายนี้เป็นดอกไม้ บูชาพระพุทธเจ้า เมื่อเราถวายร่างกายของเราไปให้แด่พระพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่มีเหตุจะต้องกังวลอะไรอีกแล้ว ถ้าเราหายป่วย ก็จะถือว่ากำไร เพราะเราจะได้บุญจากการถวายไปแล้วส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือ เราได้ร่างกายมาใช้ประโยชน์อีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าหากโรคนี้ไม่หาย เราก็จะถือว่ากำไรอีก เพราะเราได้บุญมาแล้วส่วนหนึ่ง ได้ใช้หนี้เก่าไปส่วนหนึ่ง และร่างกายนี้ก็ใช้เข้ามาเป็นระยะเวลานานแล้ว เปรียบเสมือนรถยนต์ ใช้มา 200,000 กิโลแล้ว หลังจากนี้ก็มีแต่เข้าอู่ซ่อม ซ่อมแล้วซ่อมอีก เพราะฉะนั้นก็สมควรแก่เวลา เพราะคุณภาพชีวิตที่เหลือก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้ว นั่งก็โอย ลุกก็โอย เดี๋ยวก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเป็นประจำ เพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลาก็เปลี่ยนรถคันใหม่น่าจะดีกว่า คือถ้าเราต้องตาย เราก็จะมีการเตรียมตัวตายที่ดี ที่ให้ได้มีโอกาสไปเกิดในที่ดี ตามธรรมโอสถขนานที่2ในหนังสือเล่มต่อไป ถ้าเราคิดได้ดังนี้ ก็จะมีแต่กำไรกับกำไรเท่านั้น ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใด ถึงเราจะกังวลไป โรคก็ไม่หายได้ เผลอๆยิ่งกังวล ก็กลับเป็นการทำซ้ำ ให้โรคกำเริบขึ้นอีก สู้ทำใจให้สงบเบิกบานเอาไว้ดีกว่า หันมาปฏิบัติธรรม ฝึกหัดวิปัสสนากรรมฐาน ยังจะช่วยให้โรคหายเร็วขึ้นอีก ดังนี้จึงเป็นอุบายในการวางใจเบื้องต้น ให้เราคลายกังวลไปได้ ไม่มากก็น้อย ต่อไปให้ดำเนินการขั้นต่อไปคือ ฝึกสมถกรรมฐาน ฝึกทำใจให้สงบเบื้องต้นก่อน การฝึกสมถกรรมฐานเบื้องต้น ที่วัดป่าถ้ำวัวนี้ เราจะสอนกรรมฐานเบื้องต้นคือ สมถกรรมฐาน เป็นพื้นฐานให้จิตมีวิหารธรรมคือ ที่อยู่ของจิตก่อน สมถกรรมฐานนี้เราจะปฏิบัติเพื่อบำเพ็ญกุศล คุณงามความดีให้เพิ่มขึ้น และเป็นการอบรมฝึกฝนจิตใจของเรา ให้มีความสงบ มีสติ มีปัญญาให้มากขึ้น วิธีปฏิบัติคือ ให้ญาติโยมนอนสบายๆ ผ่อนคลาย วางภาระหน้าที่ ความกังวล เรื่องภายนอก สิ่งภายนอกออกไปก่อน แล้วสูดลมหายใจเข้า หายใจออก ช้าๆ ยาวๆ ลึกๆ ให้เต็มปอดสัก 2-3 ครั้ง แล้วค่อยๆผ่อนคลายออก ให้เป็นที่สบาย ให้นอนหงายปกติ ปรับเตียงของเราให้หัวสูงขึ้นเล็กน้อย พอสบาย ดำรงสติให้มั่น ปล่อยขาวางสบาย อาจจะเอามือมาประสานที่ด้านหน้า มือขวาทับมือซ้าย ดำรงสติให้ตั้งมั่นในรูปกาย ในลักษณะที่สบาย และผ่อนคลาย เมื่อทำความรู้สึกว่าตัวเองนอนสบายๆ รู้ตัวทั่วพร้อมดีแล้ว ให้ส่งจิตไปตั้งกำหนดรู้ที่ปลายจมูก หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ สัก3 ครั้ง 7 ครั้ง เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธคุณ ของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ไปสักระยะหนึ่ง แล้วกลับมากำหนดสติ หรือตัวรู้ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สติแตะ รู้เบาๆ อย่ากดข่ม เฝ้าดู เฝ้ารู้ อยู่ในลักษณะนี้ เรารู้เฉพาะกองลมหายใจ เพื่อให้จิตหยั่งลงสู่ความสงบ อันจะเป็นรากฐานของการอบรมวิปัสสนากรรมฐานต่อไป อันหนึ่ง กรรมฐานลมหายใจนี้ เวลาทำแล้ว เราต้องรู้สึกเป็นสุข ถ้าทำแล้วเครียดให้หยุดทำ อย่าไปบังคับลม นี่คือการทำสมถกรรมฐาน โดยมีหลักว่า หนึ่งจิต หนึ่งอารมณ์ วงเล็บ อารมณ์ในที่นี้ไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นความรู้สึกโกรธ หรือรักหรือชอบ แต่อารมณ์ในที่นี้คือ สิ่งที่ถูกรู้ เราจะเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน ขอให้ญาติโยมปฏิบัติเช่นนี้ให้ได้สัก5 นาทีก่อน แล้วค่อยๆขยายเวลาออกไปให้มากขึ้นเรื่อยๆ เท่าที่เราจะทำได้ ถ้าเผลอหลับก็หลับไปเลย ตื่นขึ้นมาก็ทำต่อ เพราะฉะนั้น เราจะมีสิ่งที่จะต้องทำอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เราป่วยอยู่ ไม่มีเวลาไปคิดกลุ้มใจ เมื่อทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว ให้เริ่มขยับไปทำวิปัสสนาต่อได้เลย ในหัวข้อต่อไป 1. ลักษณะของสมาธิแบบสมถกรรมฐาน จะใช้จิตลงไปแนบกับลมหายใจ เป็นสมาธิแบบอารัมมณูปนิชฌาน มีจิตอยู่กับอารมณ์ วงเล็บ อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ 2. ผลที่จะได้จากสมถกรรมฐานคือ จิตมีความสงบ มีความดี ไม่ฟุ้งซ่าน 3. ข้อแตกต่างระหว่างสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานคือ เพราะมีกรรมฐานสองอย่าง คือสมถกรรมฐาน เป็นไปเพื่อสงบระงับกิเลส เพียงข่มกิเลสไว้เท่านั้น ไม่สามารถดับกิเลสได้อย่างเด็ดขาด กับวิปัสสนากรรมฐาน เป็นไปเพื่อการอบรมเจริญปัญญา รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง สามารถดับกิเลสได้ เป็นสมุจเฉท วงเล็บ ละได้อย่างเด็ดขาดไม่เกิดขึ้นอีก โดยที่สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เป็นหลักธรรมที่มีความสัมพันธ์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปสู่ความรู้แจ้ง และความหลุดพ้นจากกิเลส วิปัสสนากรรมฐานมีหลักง่ายๆคือ 1 จิตแต่หลายอารมณ์ จุดประสงค์ของการทำวิปัสสนาคือ การรู้ความจริงของกายและใจ จนกระทั่งถอดถอนความเห็นผิดว่า กายกับใจเป็นตัวเรา จบ ธรรมโอสถสำหรับผู้ป่วย บทที่ 4 ตอนที่ 1 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนที่ 2 นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ